โอเคครับเราก็มาอยู่ใน ห้องวอลนะครับกดเลยครับไปเลย
อย่าครับอย่าพึ่งครับ ลุงอย่าพึ่ง
รออะไรครับผมรอไฟแล้วเนี่ย รอไฟแล้วเนี่ย
ครับตัวผมจะหมดหมดแล้วนะครับ
แล้วเราจะไม่ใช่ลุงแล้วแหละ
อัตราเหลือแค่สองชั่วโมงแล้วครับลาก่อนครับพูดกดเลยครับ
กดเบย
แป๊บ เราไม่ใช่ลุงแล้วแหละ เราอยากเตะมันแล้ว
วันนี้ยาวครับ
ไม่มีขาด้วนแล้ว
วอยาวเลยแล้วกัน
รอบนี้ไม่มีขาด้วนแล้ว
นิดหนึ่งนะวอยาว
คิด
หวังว่าคงจะไม่เจอคู่เมื่อกี้นะ
นะ
ได้คู่สี่คนอ่ะมีคู่
สี่สองเมื่อกี้
สี่สองอ่ะ
แล้วก็ตอนนั้นห้าสอง
<laughs> ทำไมโดนลุมบ่อยจังวะ
คือแบบโหแบบแพ้หมดอ่ะ
โดนบ่อยจังเลย
แล้วก็สองสอง
สองสองเราชนะ
สองสองแบบว่ายศดอกหรือยศบั้ง
แต่พวกเราก็ชนะ
ต้อง ต้องไหนต้องเอาดาร์คชาแมนมาฝึกซะละ
หาใครไม่ได้เลยอ่ะ เอิ่มถ้าเล่นอีก
ตอน
แบบ
แค่ไม่
ตัว
นะครับ
กี่เกมให้มันครบหกสี่สิบเราก็จะได้อยู่กิวนี้ไปตลอดแล้วครับ
ทำไมมันหามันจูนมัน นานยังวะ
นานนานปรับโหมดนะปรับโหมดหน่อย
เอา ทีนี้เอา
ปรับโหมดเดียวขึ้นเลย
เด็กอยู่
ทีมเดทยังยังทีมเดทอยู่ด้วยนะ นะแจ๊
เออทีมนี้ว่า
อันใหญ่
ภาวนาอย่าให้หลุด
มาแล้ว ขอ
มา
เอ้ลุง
เปลี่ยนชุด
แล้ว
ครับผมขอชาร์จ
ทำไมตอนถ่ายคลิปมันกระตุกเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุณครับดูดู ดูเป็นประวัติการครับกี่คน
ประวัติการผมกระตุกที่ผ่านเลยครับ
ดูครับเพชรกี่คน
เราจะวิ่งไปแล้ว
ดูดิครับ
กูค้างเลยครับ
ดู
เน็ต
แรงเลยอ่ะ
เสถียรไม่ใช่เหรอครับ
แล้ว ตอนถ่ายคลิปเว้ยถ่ายคลิป มันเอาสกูค้างเลยครับ
อู้มัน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 เยอะเกิน
โอ้ยเรามีสิทธิ์ชนะเว้ยเราตีแรงกว่าฝั่งมัน
เราต้องสั่ง
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไปไม่รอดแล้วครับ
เหมือนกันเลยครับ
แม่งกระตุกยีผายเลย
ผมโดนเหตุแค่แล้ว
ปล่อยว่าวด้วยนะ ปล่อยว่าวอีกต่างหาก กูไม่ไหวนะครับช่วยด้วย
ตอนนี้หน้าตาเราแอบแบ๊วมากเลยตัวที่เราใช้
อะไรวะ
เฮ้ยเราเราวิ่งไปเราเป็นไดโนเสาร์เป็นทีเล็กอยู่อ่ะมันไปแล้วเหรอ
ด้านหลังด้านนั้นหลัง ผมกระตุก
แต่แต่เราเข้าได้ตัวละห้านะ
ผมผมกระตุกสัสๆเลยครับ
ถ่ายอยู่ปะ
ตายอยู่เนี่ยงั้นกูไม่กระตุกหรอกครับ
ไม่ตกเลยครับ
เบาดิ
ตอนนี้ผมคอแตกหมดแล้วนะครับ
บุบ
ตอนนี้ผมแข็งแล้ว
เดี๋ยวผมสู้กับดักดักคิงไอ้เดวิ
นี่มา ผม
เดสเดสเดส
ผมเอานี่มาเล่นแล้วมันไม่มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างงี้
เราสู้กับเดสเองเดสคิงอ่ะเดี๋ยวสู้เอง ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเคลียร์ให้
เดี๋ยวเคลียร์ให้เลยนะ บีมจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
กระเด็นมาเรื่อยๆเลย
เราแข่งแล้วแหละ
แม่งค้างชิบหายเลย frame rate ตกพรวดเลย
แหลกสวดสวด
โอ้แม่งเลย
โอ้โหโอ้โหระเบิดเต็มฐานเขาครับ
ไม่เป็นไรครับสปิริตผมดียังไงผมต้องถ่ายให้จบ
โคตรสุดยอดอะครับ
นี่เป็นไง ขนาดกระตุกยังฆ่าได้ครับ
เมื่อกี้เตะใครครับ
สปิริตดี ถึงขั้นแบบ แบบถ้าเตะแล้วรู้เลยอ่ะแบบว่า น่าจะดีอยู่อะนะ โอ้ยน้ำแข็ง
เพชรเพชรไม่ค่อยบวกครับ
ทำคะแนนหน่อยเนี่ยฝั่งมันมีตั้งเยอะนะ
โอ้ยเราฆ่าได้ตัวละห้าเองนะ
ตัวละห้า
โดละเอโด
เอ้ยกูจะเตะพวกมึง
เราตีแรงขวาก็จริงแต่เราฆ่าได้แค่ตัวละห้า
ฆ่าได้ตัวละห้าเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
บอยเปิดดิ
เมื่อกี้เราฆ่าหนึ่งนายฆ่าไปตัวหนึ่ง
อีฟ้า ตายห่าเลยครับความกระตุกของผม
เห็นไหมมันฆ่าได้ตัวละสิบสามอะเราฆ่าตัวละห้า
ทีทีไอตัวนั้นไปหน่อย
ความกระตุกของผม ใครแม่งมาวะเนี่ย ถ้าผม ถ้าไม่ถ่ายคลิปนี่อ่ะมันจะไม่กระตุกเลยครับ โอ้แม่งตามล่าเราอย่างกะ กูไม่ได้เป็นโจร กูเป็นแค่นักสู้ข้างถนน มึงกูลูกศิษย์
ไม่ใช่นักสู้นะเฟ้ยที่ต้องมาไล่ฆ่ากันแบบเนี้ย
นี่นะมึง
โดนระยำ
กูเล่นแหลกเลย <laughs> มีอะไรใส่ให้หมดแล้วตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยเนี่ยเตะแม่งเลย มึงลุกขึ้นมา มึงอาจนะมึง กูจะทุบโอ้โหแม่งครับ
คุณพูดมือทุบที่ผมโดนทุบเลยอ่ะ
ผมเอาชาแมนมาชงแล้ว ผมจะชงชาแล้ว เออโอ้ย
ปุ้ม
ไม่โดนอ่ะโอ้โหสุดยอดครับ
อีห่าน อีห่าน
คือสองตัวติดแน่ครับอ้าวไม่ติดหรอก
ไม่ไหวแล้วผมเอาตัวที่แอคแท็กเยอะๆมา ของแม่งดันดันมาตกเลยเนี่ยเก็บ
ไอ้แม็กเข้าเกมแล้วนะ
เก็บ ชิบหายแล้ว เก็บไม่ได้ปะ
เอ่ม
บินไปเลยครับ
เพิ่งอยู่กิวใหม่รู้จักเพื่อนเยอะแยะเลยครับ
บุ้ม ชิบหายแล้ว
มีคนเขาถามชื่อด้วยอ่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนร่างไม่ได้ด้วย โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้ ยมีคนเล่นระเบิด
ชิบหายแล้วครับ
ผมแตกแล้วตอนนี้
ผม ผมบังคับอะไรไม่ได้เลยแม่งกระตุกจริงตุกจริงเลยจริงอะ
เราแข่งแล้ว
ผมชิบหายแล้ว จะตายโหงตายห่าแล้วครับ กูเสกคาถาไล่มนต์ดำแล้วกูไล่โอ้มันได้กล่องอะไรตอนนี้
เหมือนกันเมื่อกี้เล่นกับเอิร์ธได้เก่ากลางทางเลย
โอ้ยโอ้ยฆ่าได้สองสามสองตัวแล้วเป็นไงล่ะครับหน้าตาดีอยู่อะนะ ถึงจะกระตุกแต่ก็หน้าตาดีอยู่ ไอ้เสื้อตีนะมึง กูไล่คาถาเลย ความกระตุกมาเยือนความกระตุกมาเยือน
เราก็เข้า
แบบอะไรครับ
พี่ครับยิงผมมาดิครับวาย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  ปุ้ม หลบได้ครับสี่ที่อย่างนี้หมด
เราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว
หายเลย
ไอ้ล้าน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  ผมย้อนกลับบ้านได้ครับ
มากเลยครับ
เราสามารถ teleport ได้คุณ
รู้สึกว่าเราจะโดนระยำคนเดียวเลย
ถอยออกมาเนี่ยครับมาตั้ง มาตั้งว่ะ
รู้สึกว่าผม
ไปดีกว่า มาสรุปกันกันกัน
โอ้ไปคนเดียวนี่ไม่ช่วยผมมาได้
ลีโปร
ไอเนี่ยทุกคนนะ เราเราตกอยู่ในสถานะในสถานะ ที่แบบ
โอ้ระเบิด
เสียเปรียบมาก
อย่างนี้เราต้องเล่นบ้างไม่ได้
คุณจะเล่นตัวอะไร
ขาด้วนมาแล้วจ้ะ
มึนเลยอ่ะ
ขาด้วนอะ
เละเลยอ่ะ มีทุกตัว นี่เนี่ยกูไล่กระถาโอ้ยช่วยด้วยครับ
ไม่ต้องช่วยแล้วคุณตายแล้วอะครับ ถ้าผมจับมันไม่ได้มันตัวใหญ่เกินไปอ่ะ
เป็นไงเป็นไงขาด้วนก็ฆ่าได้นะ
อ๋อในเกิดมันง่ายเก่งถึงว่ามันตีไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยในเกิดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราช้าเองวะตอนนี้ ถึงว่ามันจับมันไม่ได้
อู้โดนตีปิวเลย
เมื่อกี้ไปทำทะลุมา เออ โอ้ย ให้กูขยับหน่อยได้ไหม มันให้
ขอขยับ
ครับ
มัน
ที่
หน่อยได้ไหม
มันไม่ให้พวกเราขยับเลยอ่ะ มันกะจะเอาแบบรอบเดียวตายโหงตายห่าไปเลย ดีนะเหนื่อยใจ ลงบ่อน้ำไป
ไอ้ ตีไม่เข้านี่มันเหนื่อยใจมากเลย
มันเหนื่อยใจจริง แม่ง เยอะแยะเลย
เอ้ยตีทำไมมันไม่มันไม่เสถียรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เออ กูต่อย ไม่เสถียรน่ะ
เรา ของเราไม่เสถียรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมกดปุ่มมั่วเลยครับ
ไม่รู้ครับตอนนี้ไม่มีโอกาสสู้แล้วครับ
เมาทางมากเลยอะ แม่งถ่ายคลิปอยู่ด้วยประเด็นเนี่ย
เชี่ย
โอ้
ประเด็นคือล้นแช่แข็งเหรอ ลาก่อน
โอ้ยมึงเลิกยิงกูได้กันหรือยังวะ เออ นี่คือการ <laughs> วัยวัยรุ่นไทยนะ
เฮ้ยเดททามเดททาม
เน็ตไทม์เราชิบหายอะดิ ชิบหายวายวอดเลยดิ
จริง
นี่ไงตายเลย
เฮ้ยเดททามเราก็วิ่งดิเฮ้ย
เน็ตไทม์เราแพ้ครับไม่ไหว บอกจริงไม่ไหว
จริงๆ
ทำไมคุณแพ้ครับ
บอกจริงไม่ไหวไม่ไหว เยอะเกินอะแม่งเยอะเกินไปอะ
โอ้โหเต็มเลย
<laughs> โอเคครับ
เต็มมหาสมุทรอ่ะ
คงรู้คงรู้ตอนจบของคลิปนี้แล้วบายครับ